Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบครูปุ๊กกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเนื้อหาที่เราเรียนไปเมื่อวันอังคารนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เมื่อวันอังคารครูปุ๊กสอนเรื่องอะไรไป ใช่ค่ะ เป็นในเรื่องของ pronoun ค่ะ pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนคำนามนะคะ วันนี้เมื่อเรียนจบแล้วเด็กๆทำการบ้านให้คุณครูนิดนึงนะคะเราไปต่อกันเลยค่ะ เนื้อหาวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของ pronoun คำสรรพนามกันต่อนะคะต่อจากวันอังคารนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูปุ๊กจะทวนนะคะ pronoun คำสรรพนาม ก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูคำนามกันก่อน หลายคนยังจำไม่ได้ว่าอะไรคือคำนามนะคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่นะคะ เช่น เรียกบอยนะคะ เรียกเด็กผู้ชายเราก็ใช้คำว่าบอย เพราะฉะนั้นคำว่าบอยคือคำนามค่ะ ที่ใช้เรียกเด็กผู้ชาย แต่เดี๋ยวเราจะนำคำสรรพนามไปใช้เรียกแทนคำนามนะคะ ต่อไปคำที่สอง fish F I S H fish ปลา เราเรียกปลา เราก็ใช้คำว่า fish เพราะฉะนั้นคำว่า fish เป็นคำนามค่ะ ต่อไปเราจะเรียกส้มนะคะ เราก็จะได้คำว่า orange นะคะ เราก็ใช้คำว่า orange นะคะ ที่แปลว่าส้ม เพราะฉะนั้นคำว่า orange ก็คือคำนาม ต่อไป girl ค่ะ เราจะบอกเด็กผู้หญิง เราก็ใช้คำว่า girl เพราะฉะนั้นคำว่า girl เราเรียกว่าเป็นคำนามนะคะ ต่อไป school school โรงเรียนค่ะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียน เราก็เรียก school เป็นคำนามที่ใช้เรียกโรงเรียนนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่าง man ค่ะ M A N man คนผู้ชายนะคะ คนผู้ชายเราก็จะเรียกคนผู้ชายโดยใช้คำว่า man เพราะฉะนั้นคำว่า man เราก็มันก็คือคำนามนะคะ ก็คือคำนาม boy ก็เป็นคำนาม fish นะคะ เรียกปลาก็ fish ก็คือคำนาม orange เรียกส้ม orange ก็เป็นคำนาม girl เด็กผู้หญิงเราก็เรียก girl เป็นคำนาม school โรงเรียนเราเรียกโรงเรียนก็คือคำว่า school เพราะฉะนั้นคำว่า school ก็เป็นคำนาม เราจะเรียกคนผู้ชายเราก็ใช้คำว่า man ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า man ก็เป็นคำนามนะคะ ทีนี้เด็กๆคะเรามาดูค่ะคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนคำนามมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆต้องจำชื่อให้ดีนะ เพราะว่าเมื่อนักเรียนแปลคำนามได้แล้วนักเรียนจะต้องจำคำสรรพนามให้ได้ว่าตัวไหนบ้างที่เอาไปใช้คำนามที่เราเรียกนะคะ ตัวที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ h กับ e h กับ e รวมกันอ่านว่า he แปลว่าเขาผู้ชายนะคะเราก็จะใช้เรียกแทนคำนามที่เป็นผู้ชายคนเดียวเช่น boy หรือ a man a boy หรือ a man นะคะ ต่อไปตัวที่2 she อ่านว่า she แปลว่าเขาผู้หญิง คำสรรพนามตัวนี้ก็จะใช้เรียกแทนคำนามที่เป็นผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เช่น a girl หรือ a woman a nurse หรือ a mother นะคะต่อไปตัวที่ 3 it ค่ะ I กับ T 2 ตัวรวมกันอ่านว่า it แปลว่ามันนะคะ ใช้แทนคำนามที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของนะคะ เช่น fish เช่น orange เช่น table chair นะคะ ที่ไม่ใช่คนนะคะ ก็คือสัตว์และสิ่งของทั่วไปนะคะ แต่มีความหมายแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราจึงจะใช้ it ได้ต่อไป I ค่ะ I ที่แปลว่าฉันนะคะ เรียกตามตัวได้เลย I นะคะ I สัญลักษณ์ก็เป็นอักษรตัว I นะคะ ก็จะอ่านว่า I แปลว่าตัวฉัน ต่อไปตัวที่ 5 ค่ะ Y O U นะคะ Y O U อ่านว่า you แปลว่าคุณหรือเธอ ตัวที่ 6 ค่ะ W E V W E V แปลว่าพวกเราและตัวสุดท้ายค่ะ T H E Y they they แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันนะคะ เจ้า they เนี่ยจะแทนหมดเลยนะคะลูกไม่มีข้อแยกกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ หรือเป็นสิ่งของหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าถ้ามากกว่าหนึ่งเมื่อใด เราก็จะแทนด้วย they ทีนี้นะคะคำสรรพนามที่เด็กๆต้องใช้ก็คือ 1 he 2 she 3 it 4 they นะคะ ที่เราจะใช้ในการทำข้อสอบมีอยู่ด้วยกัน 4 ตัวนะคะ เมื่อแปลคำนามแล้วถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวก็จะใช้ he ถ้าแปลคำนามแล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวก็จะใช้ she นะคะ ถ้าแปลแล้วเป็นสัตว์เป็นสิ่งของและมีสิ่งเดียวก็จะใช้ it และตัวที่ 4 they นะคะ ถ้าแปลแล้วมากกว่า 1 เมื่อใดไม่ต้องแยกคน ไม่ต้องแยกสัตว์หรือสิ่งของนะคะ จะรวมเลย ถ้ามากกว่า 1 ก็จะใช้ they นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะครูปุ๊กให้ประโยคบอกว่า A dog is on the table ครูปุ๊กขีดเส้นใต้คำนามที่คำว่า a dog ถามว่าเด็กๆจะใช้คำสรรพนามตัวไหนมาแทน a dog ที่ครูปุ๊กขีดเส้นใต้คะ เด็กๆตอบสิคะ ใช้ he ใช้ she หรือ it หรือ they คะลูก ค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ it นะคะ ใช้ it ประโยคก็จะได้ว่า it is on the table มันอยู่บนโต๊ะ ประโยคเขาบอกว่า a dog is on the table สุนัขอยู่บนโต๊ะ เพราะฉะนั้นคำนามที่ขีดเส้นใต้เมื่อเด็กๆแปลแล้วได้ว่าสุนัขหนึ่งตัว เราก็ใช้ it ค่ะ it it ไปแทนคำว่า a dog นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2ครูปุ๊กให้ประโยคบอกว่า a girl is in the room คำนามที่ขีดเส้นใต้เรียกว่า a girl และแปลแล้วมีหนึ่งคนครูปุ๊กถามต่อว่าเด็กๆจะใช้สรรพนามตัวไหนไปแทน a girl คะ เราก็แยกเลยคำนามตัวไหนคำสรรพนามตัวไหนที่แทนด้วย คำนามที่เป็นผู้หญิงคนเดียว he ใช่ไหมคะ she ใช่ไหมคะ it ใช่ไหมลูก หรือ they คะ ถ้าเป็น they เราสามารถตัดทิ้งได้เลย เพราะว่า a girl มีสิ่งเดียวใช่ไหมลูก ทีนี้เราก็มาดูว่า สรรพนามตัวไหนล่ะนะคะ ที่แทนด้วยผู้หญิงคนเดียว โอเคค่ะ เก่งมาก very good นะคะ ก็คือใช้ she ค่ะ ก็จะได้ว่า she is in the room เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเด็กๆจะต้องแปลคำนามให้ได้นะคะ ว่าหมายถึงคน หรือเป็นสัตว์สิ่งของและมีจำนวนเท่าไหร่นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 3 ครูปุ๊กให้ two dogs are on the table เราก็ดูที่ two dog two แปลว่า 2 ใช่ไหมคะ มากกว่า 1 แน่นอน มากกว่า 1 แล้วมีตั้งแต่ 2 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดูเลยว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของใช่ไหมใช้ตัวไหนคะ ใช้ตัวไหนแทนคะ he she it หรือ they คะลูก ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ใช้เจ้า they ค่ะ นะคะ T H E Y they they are on the table นะคะ เจ้า they จะไปแทนคำนามที่ชื่อ two dog นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนเห็นคำนามสิ่งสำคัญเด็กๆต้องแปลให้ได้ว่าหมายถึงคนหรือเปล่า เป็นสัตว์เป็นสิ่งของหรือเปล่านะคะ และมีจำนวนแค่หนึ่งหรือมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ถ้าเราแปลได้เราก็จะนำสรรพนามไปแทนได้นะคะเพราะจะเข้าใจไหมเอ่ยโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกัน การบ้านวันนี้ง่ายๆค่ะ ง่ายๆเพียงแค่แปลเป็นภาษาไทย กับแปลเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆนะคะ ยังไม่ได้นำคำสรรพนามไปใช้แทนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการบ้านวันนี้ ลืมไม่ได้เลยคำศัพท์ค่ะคำศัพท์วันนี้ต่อคำที่6ถึง10 ค่ะ เด็กๆเปิดสมุดศัพท์นะคะ เล่มเล็กแล้วท่องต่อเลยนะคะ GROUP group แปลว่ากลุ่มนะคะ กลุ่มคนกลุ่มสมาชิกนะคะ เราก็จะเรียกว่ากลุ่มนะคะ ต่อไปคำที่ 7 GUN กันปืนนะคะคำที่ 8 HEAR hear อ่านว่า hear นะคะ แปลว่าได้ยิน ได้ยินด้วยหูนะคะคำว่าได้ยินก็ใช้คำว่า hear นะคะ แปลว่าได้ยิน ต่อไปคำที่ 9 PAIRS pair เป็นคู่นะคะ หมายถึงคู่นะคะ ถุงเท้า 1 คู่ รองเท้า 1 คู่นะคะ เราจะใช้คำว่า pair ต่อไปคำที่ 10 PLAY play แปลว่าเล่นนะคะ การเล่น การวิ่งเล่นกลางสนามหรือเล่นกิจกรรมต่างๆ play เราแปลว่าเล่นนะคะ เมื่อได้คำศัพท์แล้วอ้าวทีนี้เราไปดูการบ้านกันค่ะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะของวันศุกร์นะคะ ของวันศุกร์วันนี้นะ เด็กๆหยิบเล่มแกรมมาขึ้นมาค่ะ เล่มเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมานะคะ อย่าผิดเล่มนะคะ แล้วก็เวลาส่งงานนะคะ คุณครูจะบอกว่าเล่มสีฟ้า หรือว่าเล่มแกรมมานะคะ เพราะฉะนั้นดูชื่อหนังสือให้ดีนะคะ ดูชื่อหนังสือให้ดีจะได้ไม่ส่งผิดเล่มและไม่ส่งผิดหน้านะคะ ถ้าส่งผิดเล่มส่งผิดหน้าคุณครูก็ตรวจให้ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการส่งงานล่าช้าไปอีกอ่ะทีนี้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเล่มแกรมมาวันนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็เปิดไปในหน้าที่ 62 และ 63 งานจะมีอยู่2หน้าง่ายๆสั้นๆนะคะจะมีอยู่ด้วยกัน2หน้า หน้าที่ 62 นะคะ จะเป็นเนื้อหาของคำสรรพนามอยู่ด้วยกัน 7 ตัว มีตัวภาษาอังกฤษแล้วก็มีความหมายนะคะคำสั่งอันแรกเลย เขาบอกว่าให้แปลเป็นภาษาไทย ก็ไม่ยาก นักเรียนเห็นตัว I ในข้อที่1ไหมคะก็แปลเป็นภาษาไทยเราก็ย้อนขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ เจ้าตัวภาษาอังกฤษตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไร แปลว่าฉันใช่ไหม เด็กๆก็เขียนคำว่าฉันลงไป แค่นั้นเอง ดูตัวภาษาอังกฤษของแต่ละข้อในหน้า 62 มีทั้งหมด 16 ข้อนะคะ ตัวภาษาอังกฤษแต่ละชื่อมีชื่อว่าอะไร เราก็เขียนความหมายใส่ลงไป แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปดูหน้า 63 63 จะมีอยู่ 2 คำสั่งนะคะ คำสั่งที่ 1 แปลเป็นภาษาไทยก็ไม่ยากนะคะ I แปลว่าฉันก็ใส่ว่าฉันนะคะ you แปลว่าคุณหรือเธอก็ใส่คำว่าคุณหรือเธอ แต่ทีนี้คำสั่งที่ 2 แปลเป็นภาษาอังกฤษ เขาให้ฉันและคำภาษาอังกฤษตัวไหนล่ะคะ ที่แปลว่าฉัน ก็คือ I เราก็ใส่คำว่า I ลงไปแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆ สั้นๆ 2 หน้า เขียนให้สวยๆ นะคะลูก เพราะเราสามารถดูได้จากหน้า 62 62 มีคำสรรพนามภาษาอังกฤษกับความหมายของภาษาไทยให้แล้ว เพียงแต่ดูให้ตรงกันและเขียนให้ตรงกันก็เท่านั้นเองนะคะสำหรับการบ้านวันนี้ก็มีแค่เล่ม Grammar 1 เล่มนี้นะคะ เด็กๆทำให้ครูปุ๊กหน่อยนะคะ และส่วนการส่งยังไงเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งใน Google Classroom ให้นะคะ ค่อยๆทยอยทำไปนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนงานของเก่าใครยังไม่ได้ส่งหน้าไหนก็ทยอยส่งกันเข้ามานะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูเริ่มเช็คงานแล้วก็ให้คะแนนในครั้งที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเรียนจบเดือนนี้เราก็จะต้องทำการสอบกันอีก1ครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูปุ๊กฝากเนื้อหาในเรื่องของ pronoun คำสรรพนามและการบ้านไว้2หน้านะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันในวันอังคารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย